โอ้โหโคตรแรง
อุ๊ย ลมแรง โอ้โฮ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าว เมื่อกี้ยังชมแรงอยู่เลย
เอาดิเอาดิ
แล้วลมก็เหี่ยวอีกแล้ว
เอาดิลม ลมเข้าไหม
ลมดันกลับแล้วตอนเนี้ย <chuckles>
ลองลองหักเลาะขอบ
ลมมันไปทางซ้ายอ่ะ
หันไอ้นี่เอาได้ไหมหันในตัวอะไรนะ ใบใบเรือน่ะ
หัน หันแล้วหันแล้ว ต้องอ้อมไปไกลๆก่อน
ทุรนทุรายทัวร์
ไม่ต้องกลัวแต่เรามีเรือกู้ชีพอยู่
เนี่ยเราก็หันทางเดิมก่อน เออ
<chuckles> เรามีเรือกู้ชีพอยู่ข้างหลัง
มัน มันน่าให้แบบว่าเหมือนเอาเรือยนต์ลากแพได้
เออเข้าไว้เข้าฟังไว้
เอ้ยเอาอยู่
จริง ๆ อะ ผมว่ามันน่าจะปรับ ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้แบบใบเรือมันขยับหน่อยว่าแบบโดนลมไม่โดนลม อันนี้มัน
อ๋อขยับได้ครับ
ไม่ ๆ ผมหมายถึงว่าแบบเวลามันโดนลมให้มันแบบ
ทางลมใช่ไหม
อ่า ให้มันดูแบบว่า แบบปลิวไสวหน่อย อันนี้ใบเรือมันแข็งทื่อเลยอะ
อ๋อ มันเลยดูไม่ออกใช่ไหม
โอ้
ใช่ ใช่ครับ
เอาเรื่องว่ะมาไวเลย